กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องmtogameก็อยู่ผมนะครับผม เกมใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วนะท่านนะหลังจากโปเกมอนไปนะฮะแล้วก็มี Cyber Wars นะฮะ MMORPG นะฮะสลับ store มาเลเซียนะจะเป็น APK เล่นได้นะสำหรับ BlueStacks หรือว่า Android นะ ส่วน iOS ไม่มีนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะเรามาดูระบบเลยนะฮะเราจะเลือกตัวไหนนะครับดาบใหญ่หรือตัวผู้หญิงนะฮะ ผมขอเลือกปืนแล้วกันเพราะเล่นง่ายนะครับผมเนาะ แล้วก็ไปเลยครับมี2ตัวให้เลือกนะครับแล้วเป็นแนวนอนนะฮะ เนี่ยภาพก็โอเคเลยนะใครเบื่อ เกมนะฮะช่วงนี้ก็มีเกมใหม่แบบนี้เป็น MMORPG นะฮะ ทางช่องเราก็ได้นำเสนอ เสิร์ฟอาหารร้อนๆมาให้ท่านอีกแล้วนะฮะสำหรับเกมใหม่ๆนะฮะ จัดไปใครชอบ gameplay ก็โหลดได้เลยครับใครที่ ตัดสินใจอยู่ก็รอผมเล่นก่อนแล้วกันนะดูผมเล่นนะ นี่ฮะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป skill ขวามือนี่เยอะมากๆนะฮะ ใครเล่นใน BlueStacks ไม่ต้องปรับปุ่มนะฮะเขาอันนี้มาให้เลยนะผม ปรับปุ่มมาให้แล้วเลยนะฮะ อันนี้วิ่งไปเลยครับ auto นะฮะ ตะกี้ลอง test ปืนดูเฉยๆนะผมเนาะ ก็โอเคนะถึงภาพมันจะไม่ได้หวือหวามากนะเหมือน Genshin Impact แต่ว่า มันก็เป็น MMORPG ที่โอเคเลยนะฮะกราฟิกก็โอเคนะ โอ้โหดีครับเอฟเฟกต์โอ้โห ชิบหายยิงมากระโปรงเปิดเสร็จเลยนะฮะ M2 Game เห็นเลยครับสีอะไรนะฮะ <laughs> ไปนะฮะ ได้ skill หนึ่งแล้วนะผม เพื่อนๆก็ไม่ต้องสังเกตเยอะนะฮะกระโปรงถึงจะสั้นนะ สังเกต gameplay ดีกว่าเรา เฮ้ยโอ้โหด็อกเตอร์แม่งแปลงร่างนะผม อะไรจะเท่หล่อขนาดนั้น อย่าบอกนะเราต้องสู้กับด็อกเตอร์นะทั้งที่เรามี skill เดียวนะเนี่ย warp หนีได้ไหมไม่ได้ครับยืนสู้เลยครับ เพราะแรกๆเราแข็งแกร่งอยู่นะฮะ นี่เจ๊สวยเลย ช่วงนี้เกมออกมาเยอะแยะมากมายนะก็มีข่าวสารของ Summoner War Chronicle มาแล้วครับมันมาแล้ว แต่มันมาแบบในรูปแบบของ ตอนที่เขาบอกครั้งที่แล้วจำได้ไหม Summoner War Chronicle เนาะ มันจะมาในรูปแบบของ global เลยนะเขาบอกเนาะ เขาจะไม่ลองเซิร์ฟเกาหลีนะแล้วก็มี NFT มาด้วยนะอย่างที่ผมบอกไปนะก็ เตรียมตัวเล่นเลยครับเกมหลักมาแล้วผมบอกแล้วว่าเกมใหญ่ๆจะมานะแต่ว่ามันเป็น test beta นะก็ต้อง แล้ว iOS ยัง test ไม่ได้ด้วยนะ ก็ต้องรอต่อไปนะ เดี๋ยว iOS ก็รอไปก่อน Android ก็ ทดสอบตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 14 เมษายนสบายเลย 15 วัน เราจะทดสอบให้เต็มที่จุใจไปเลยนะว่า เวลาเราเล่นเวลามันเล่นจริงมันจะได้แบบรู้ได้ไงว่ามันเล่นยังไงใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็ไปลงทะเบียนไว้นะฮะเดี๋ยวผมทำให้นะฮะเดี๋ยวผม อัดคลิปอันนี้ก่อนนะจบปุ๊บนะเสิร์ฟด้วย Summoner War นะให้ลงทะเบียนกันไว้นะ อันนี้ก็มาดูเกมนี้กันก่อนนะฮะเกมนี้ก็ นะน่าเล่นอยู่นะผม ไม่รู้มันยิงใครนะแต่เราวิ่งทำ quest อย่างเดียวนะไม่สนใจสู้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ทางช่องด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการหาคลิปใหม่ๆมาให้เรื่อยๆ หาคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟร้อนๆนะฮะ ให้เพื่อนๆสายขี้เบื่อกันเล่นเรื่อยๆทุกวันนะฮะ วันไหนไม่มีก็เงียบเหงาหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ ตอนนี้ทางช่องเราก็เล่นเกมญี่ปุ่นของ DMM เนาะ ผมชอบเรียก DDM เนาะก็เกมนั้นก็น่าเล่นอยู่นะโอเค ไป อย่าบอกนะว่า เปิดเอ้ยเกมนี้มีเปิดกระชาตัวละคร อ๋อเอาเพื่อนมา น่าจะเอาเพื่อนมาช่วยได้นะดูทรงแล้ว นี่ฮะหยุดสังหารก่อนก็ได้นี่โอ้ย อันนี้เรามาเก็บ quest นะฮะ โอเคนะฮะ ยิงไป มี skill 2แล้วนะ2 skill นะผม ใครจะฟาร์ม bot ปล่อย bot ก็ได้นะ นี่ไงตัว เด็กน้อยวิ่งตามเราอยู่นะค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะผม นี่มี3 skill แล้วงานง่ายเลยครับ ก็จะเป็นออกไซไฟนิดหน่อยนะฮะเนาะ แอคชั่นไซไฟนิดๆนะฮะตัวละครก็ทันสมัยนะเทคโนโลยีเข้ามา ร่วมด้วยนะฮะนี่ท่าไม่ตายหรือเปล่านี่จะเป็นท่าไม่ตายของเพื่อนเรานะ ปรับภาพเดี๋ยวปรับให้สุดก่อนนะปึ๊กนี่โอเครับของ มี60 fps ไหม นี่แหละ สุดแล้วได้แค่นี้ครับปรับภาพนะ ก็โอเคอยู่ครับระบบนะค่อนข้างจะเล่นง่ายเนาะมี auto ด้วยนะครับผมก็ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้ description เหมือนเดิมนะฮะ iOS อดเช่นเดิมนะครับผม <laughs> เนี่ยผมให้ดูระบบ gameplay นะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะนี่ VP มารอก่อนเลยครับผม เติมให้ยับนะฮะ เกมจีนไม่ต้องบอกนะฮะ สมัยนี้ใครไม่มี VP นี่เชยนะฮะ เกมมันต้องการรายได้เนาะใครที่ เบื่อเกม VP ก็ไม่ต้องเล่นนะเอาง่ายๆนะให้ปวดหัว เพราะว่าสายฟรีในโลกนี้มีสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเนาะ จะเติมน้อยเติมมากก็ยังไงก็แพ้พลังเงินอยู่ดีเนาะ ถ้าจะเล่นแบบไม่คิดอะไรเลยผมแนะนำว่าเล่นแล้วไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังคือเล่นแบบสายฟรีแบบพวกผมนะเอาความมันเอากลุ่มเอากิวนะฮะ สู้ไม่ได้ก็เลิกเล่นครับสายฟรีไม่ยากนะฮะผมเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ พอเลิกเล่นเราไม่ต้องไปเสียดายเสียอะไรเงี้ย บางคนเสียดายต้องแบบนั่งเล่นจนยาวบ้างโอ้โห เล่น10เกมเลยนะฮะเติมแล้วทุกเกมเล่น10เกมอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะ เนาะ ส่วนเกมลิขสิทธิ์ก็มันอยู่ที่สิทธิ์ของเรานะเราจะเล่นไหมเกมเถื่อนเกมอะไรก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกเนาะแต่ผมเรียกว่าหนีลิขสิทธิ์แล้วกันผมก็ไม่ชอบเลยนะเวลาเราจะตั้งใจเล่นแล้วมามีคนเอ้ยมันลิขสิทธิ์มันเถื่อนมัน VIP อะไรเงี้ยผมไม่ชอบนะ ส่วนใหญ่ช่องผมนี่มา ก่อกวนแนวๆเนี่ยผมบล็อกทิ้งหมดเลยนะขออภัยด้วยที่บล็อกทิ้งไป ไม่ชอบขี้เกียจมานั่งเถียงมานั่งอะไรเงี้ยเพราะว่า เราเล่นเกมอยากบันเทิงอยากเล่นกับคนดูนะ stream คุยกันเรื่องเกมศึกษาเรื่องเกมมากกว่านะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะใครที่โดนผมบล็อกไปก็ไปทำ ID ใหม่มาแล้วกันนะเข้ามาในช่องก็ อย่ามา สร้างความแตกแยกอย่ามา พิมพ์อย่างนู้นอย่างนี้นะจะเล่นก็ถามมาเลยพี่เล่นยังไงสนุกไหม เล่นด้วยครับเข้ากิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเค นะอันนี้มาได้เลยนะครับ ก็ช่องผมอาจจะไม่เหมือนช่องอื่นเขาแล้วกันแต่ว่า <laughs> ใครมาดีผมก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะใครมากวนประสาทผมก็บล็อกไปแค่นั้นแหละเนาะ เห็นใจกันด้วยเนาะอยากให้ stream มันสงบนะ ส่วนใครที่ติดตามนะเกมใหม่ๆเรื่อยๆก็ติดตามช่องผมได้นะ นอกจาก stream ก็สรรหาเกมใหม่ให้เรื่อยๆนะดู gameplay นี่อย่างเงี้ยน่าเล่นไหมชอบไหมนะถ้าชอบก็จัดไปเลยครับไม่ต้องฟังเสียงใครนะเราอยากเล่นเกมอะไรเราก็จัดไป มันไม่มันก็อีกเรื่องนึงไม่มันก็ลบทิ้งนะฮะแต่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า เนี่ยตัวละครมันโอเคมากๆเลยแล้วก็มีผมว่าน่าจะมีเปิดกาชาด้วยซ้ำไปนะ เนี่ยยังมีตัวละครเพื่อนเราเห็นไหม เอามาช่วยนะในการรบนะแล้วตัวละครเพื่อนสวยซะด้วยนะ อันนี้ผมไม่วิ่งหลบเลยนะ ใส่จะๆเลยนะผม นี่ก็อัพไปเรื่อยๆครับในอุปกรณ์มีอะไรนะฮะใส่ไปนะฮะ เอ้ยอันนี้ตุ๊กตาด้วยเหรอ ไปศึกษาเอานะส่วนคนที่เล่นเซิร์ฟนอกผมแนะนำนะ คนที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟนอกเลยหัดเล่นไว้เวลามีเกมใหม่ๆมันจะเล่นได้สบายๆ มันเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเนาะอนาคตแล้ว มันสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้สบายแปลภาษาได้หมดเนาะ พยายามหัดเล่นไว้เวลาเกมมันเข้ามาเราจะได้เล่นเป็นนะ เล่นไม่ยากนะ เกมดีๆเยอะนะเซิร์ฟนอกเยอะๆมากมายนะ ผมก็เล่นได้ทุกภาษาแหละไม่ worry นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมเก่งภาษานะ <laughs> ผมเล่นทุกภาษาผมชินหมดแล้วผมก็เอาเนี่ย มือถือแปลเอานะครับผมง่ายๆนะ หาแอปไม่มีก็ไปโหลดใน ไปดูก็ได้วิธีใช้งานยังไงนะ ใน YouTube อ่ะผมก็ใช้แอปฟรีนั่นแหละนะผมก็เนี่ยกดปุ๊บแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถูถูนะ ภาษาไทยมันก็ออกมาแล้วนะ ก็แปลได้คร่าวๆว่าเอ้ยมันทำอะไรได้บ้างเนาะ ง่ายๆ เอาละครับระบบนี้ก็โอเคปืนไฟเราเริ่มรู้สึกว่าจะรุนแรงขึ้นแล้วนะ ก็มาเจอสุดหลองเรานะนี่ เฮ้ย ผมเปลี่ยนเอ้ยตอนแรกเป็นผู้ช่วยตอนนี้กลายเป็นหุ่นยนต์แล้วผม <laughs> เนี่ยเป็นหุ่นยนต์แล้วมียานด้วยมาช่วยนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนอีกนะหนึ่งคนนะ การโจมตีช่วยกันสามทางเลยเนาะ โอเค อ้าว ผมลืมปิดเสียงมันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ย ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ <laughs> ลืมว่าตัวเองไม่ให้ลืมปิดเสียงนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์แล้วก็ใช้เครื่องมือในของ YouTube ได้ตัดออกเลยนะผม หรือไม่ก็เปลี่ยนเสียงเพลงไปเลยยัดเข้าไปนะ สมัยนี้มันง่ายแล้วนะ เอาเลยครับผมเจอ ด็อกเตอร์แปลงร่างอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่อันนี้ของตัวเรานะครับผม ขี่หุ่นยักษ์นะฮะใส่กันเลยนะฮะแจกเพชร500นะฮะเมื่อเปิดจิ๊กซอว์ครบนะฮะ เอาไม่ใช่ด็อกเตอร์ให้หุ่นเรานะฮะ นี่วิ่งไปเก็บของแล้วนี่แปลงร่างได้ครับเห็นไหมนี่ว่าโคตรเท่นะฮะ ว้าว นี่ไงเจอตัวนี้ เฮ้ยไซไฟครับผม อย่างกับแมทริกนะฮะ แต่ระบบสไลด์ตัวละครไม่เห็นมีนะต้องเดินหลบเอาเนี่ยเห็นไหม ต้องเดินหลบเอาว่ะ ไม่ต้องเดินหลบครับยิงเลยครับผม ล็อกเป้ายิงเลย สวยงามนะฮะแปลงร่างได้นะฮะโอเค นี่ผมว่ามันทำบรรยากาศดีมากเนาะ เหมือนเราอยู่บนยานจริงๆเลยนะท่าน เอาละครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะใครสนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปภาพสวยนะฮะ CG งดงาม แปลงร่างได้มีระบบสัตว์ขี่มีเพื่อนนะฮะผมว่าน่าจะ summon ได้ด้วยนะยังไงก็ ใครเล่นจริงๆจังก็เปิดระบบยาวๆไปเลยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าจะหาเกมดีๆมาฝากกันอีกครั้งนะฮะ ติดตามไปด้วยกดกระดิ่งให้หมดเลยนะครับท่านนะฮะมีอะไรที่ผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะฮะไงเจอกันใหม่ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนะฮะ สวัสดีครับ